เข้าสายกับทางอาจารย์ยุทธพรอิสรชัยนะฮะซึ่งอาจารย์เป็นอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะฮะปมร้อนเรื่อง10โลซื้อเสียงโหวตยกมือเนี่ยนะฮะยังไงกันแน่นะครับคุยกับอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสรชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
โอ้อาจารย์ครับออกมาแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนแบบชัดเจนเลยถูกไหมฮะแต่จริงๆประชาชนเองก็คุ้นๆกับไอ้เรื่องแบบนี้กันมาพักใหญ่ๆแล้วนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเราได้ยิน
ครับ
เรื่องของการซื้อเสียงงูเห่าคลิปลับอะไรพวกนี้นะครับ
อ่าครับ
อยู่บ่อยครั้งนะครับ ทุกครั้งที่มีการโหวตก็จะได้ยินเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นเอาผิดอะไรจริงจังได้สักครั้งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการสร้างกระแสข่าวอะไรต่างๆเนี่ยื
อ ม
คนที่ได้รับการติดต่ออะไรตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามีหลักฐานเนี่ยควรจะต้องออกมาชี้ให้ชัดเจนเลยนะว่าเป็นใครอะไรยังไง แล้วก็ต้องเอาผิดนะครับกันอย่างจริงจัง นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของกระแสข่าวที่เราได้ยินทุกครั้งนะครับ ที่เวลามีการจะโหวตอะไรในสภาครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
มันสะท้อนภาพถ้าสมมติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก่อนแล้วกันนะสมมุติว่าเป็น scenario ว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยทีนี้มันชัดเจนแบบซึ่งเสียงของรัฐบาลที่มีความกังวลตั้งข้อสังเกตกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเลยหรือเปล่าอาจารย์
ครับ ครับ คือเรื่องของภาวะเสียงปริ่มน้ำเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงอยู่แล้วนะครับในรัฐบาลอันที่จริงเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
2562 เลยนะครับหลังการเลือกตั้งในเวลานั้นเนี่ยก็เกิดภาวะเสียงปริ่มน้ำมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
นะจนกระทั่งมาสู่หลังการเลือกตั้งปี 66 นะแม้ว่าจะเปลี่ยนกติกาเลือกตั้งนะครับก็ดูเหมือนว่าจะช่วยแก้เรื่องเสียงปริ่มน้ำได้นะครับแต่ท้ายที่สุดก็กลับไปสู่ที่เดิมนะซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนภาพเห็นว่าตัวรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยได้พาเรามาสู่ทางตันของการเมืองนะครับ
อืม
อืมค่ะ
อ
ไม่ได้เพียงแค่เรื่องนี้เท่านั้นแต่รวมไปถึงเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องเช่นเรื่องของการโหวตเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ืม
อืม
นะก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็ยังกังวลอยู่ตอนนี้นะครับว่าถ้าเกิดในวันที่ 29 สิงหาคมนะครับนายกต้องพ้นจากความเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยการโหวตเลือกนายกจากแคนดิเดตที่เหลืออยู่ 4-5 ท่านเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ไหมนะครับและจะโหวตได้สำเร็จไหมนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นนะครับว่าตัวกติการัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะแบบนี้
โอ
นะแล้วก็พอเกิดภาวะแบบนี้มันก็ส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อมั่นทางการเมืองนะครับและเป็นผลต่อความเชื่อมั่นเศรษฐกิจด้วยนะคนก็ตั้งคำถามต่อเสถียรภาพรัฐบาลเพราะมันเกิดภาวะสภาล่มเนี่ยนะอยู่หลายครั้งนะครับก่อนหน้านี้
้
ค่ะ
สภาวะสภาล่มเนี่ยก็นำไปสู่ความไม่มั่นใจว่ากฎหมายสำคัญสำคัญอย่างเช่นเรื่องของกฎหมายงบประมาณนะครับจะสามารถผ่านสภาได้ไหม นะแต่ว่าเท่าที่ดูผ่านมา2วันเนี่ยนะครับคิดว่าโอกาสจะผ่านเนี่ยก็คงเป็นไปได้เพราะว่า
ครับ
อืม
ก็ยังไม่มีปัญหาในเรื่องขององค์ประชุมเลยนะแม้ว่าฝ่ายค้านจะบอกว่าไม่ร่วมนับองค์ประชุมนะครับ
ค่ะ
ครับ
จะให้รัฐบาลเนี่ย เป็นฝ่ายที่รับผิดชอบในเรื่ององค์ประชุมถ้าผ่านฝ่ายค้านก็จะโหวตผ่านให้ในแต่ละรายมาตรา
อืม
เพราะนั้นเนี่ยในช่วง2วันที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็น
อืม
เรื่องขององค์ประชุมล่มนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะผ่านก็คงไม่ยากนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยถามว่าจะเดินหน้าต่อยังไง
ค่ะ อืม
นะแม้กระทั่งถึงวันที่29 สิงหาคมนะครับ
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่านายกได้ไปต่อนะครับ ก็ยังคงต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะครับในเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลแล้วก็เรื่องความเชื่อมั่นนะคือถ้าได้ไปต่อความเชื่อมั่นก็อาจจะกลับมาชั่วคราว
อืม
นะแต่ว่ามันยังมีปัจจัยอื่นอีกนะครับอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจ นะปัจจัยจากเรื่องของเสียงในสภาเสถียรภาพรัฐบาลเหล่านี้นะครับที่จะเกี่ยวข้องด้วยทีนี้การที่จะหวังพึ่งเฉพาะบรรดางูเห่าแจกกล้วยฝากเลี้ยงต่างๆเนี่ย
อืม อืม
<chuckles>
ไม่ได้เป็นทางออกที่ดีแน่
อา
นะเพราะมันไม่ได้เป็นความยั่งยืนนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้นะครับงูเห่าเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าผลประโยชน์อยู่ที่ไหนเขาก็เลื้อยไปที่นั่นนะครับเขาไม่ได้เป็นความยั่งยืนแท้จริงเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามจะรักษาเสถียรภาพให้ดีที่สุดแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าจะต้องมีการเลือกตั้งนะครับจะเป็นครบวาระปี
อืม
70 หรือว่า
ค่ะ
จะเลือกตั้งเร็วกว่านั้นคืออาจจะเป็นในต้นปีหน้าอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยเนี่ยคือการแก้กติกาคือรัฐธรรมนูญปี 60 ให้เรียบร้อยเพราะไม่งั้นมันก็กลับเข้าสู่วงจรหรือว่ารูปของการเมืองแบบนี้อีกเช่นเดียวกันครับ
อา ครับครับ
อืม
และสิ่งที่มันควรจะต้องเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้เนี่ยมันวนกลับมาวนกลับมาเสียงปริ่มน้ำเสถียรภาพของรัฐบาลเอยซึ่งมันก็เป็นปัญหาหลักๆที่มันสะท้อนภาพใหญ่คือกฎกติกาที่อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับ
คือมันจะต้องแบบไปเจาะแก้ตรงไหนเพื่อมันไม่ให้กลับมาแล้วทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็มีเรื่องแบบนี้กลับมาอีกแล้วอาจารย์ อย่างเป็นรูปธรรมอะ
คือถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับต้องแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะแต่การแก้ทั้งฉบับเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องใช้
ครับ
อืม
เวลานะครับ
ครับ
คราวนี้ถ้าเอาในระยะสั้นๆนะครับเอาแก้สิ่งที่สำคัญก่อนเนี่ยนะที่เป็นไฮไลท์เช่น ระบบการเลือกตั้งนะครับ
อืมค่ะ
กลไกในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะครับไม่ให้เกิดนิติสงครามนะที่จะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยอ่อนแอนะครับเช่นยุบพรรค
อืม อ่า
หรือตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรืออะไรต่างๆแบบที่เราเห็นมาเนี่ยนะครับที่เราเรียกกันง่ายๆว่านิติสงครามเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะก็จะเป็นปัญหานะครับที่ส่งผลต่อการเมืองแบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องแก้ในเบื้องต้นก่อน2เรื่องใหญ่นะครับส่วนเรื่องของที่มาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเรื่องของ เนื้อหานะครับต่างๆที่จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนนั้นเป็นเรื่องที่ต้องว่านยาวๆนะครับวันถ้ารูปธรรมเนี่ยบอกว่า2เรื่องเนี้ย
อืม
ทำให้เกิดการปลดล็อกหรือแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนแล้วก็เรื่องแคนดิเดตนายกเนี่ยไม่ควรมีครับ
อ่า
นะไม่ควรมีเลยเพราะมันทำให้เกิดทางตันทางการเมือง นะวันนี้หลายคนไปพูดถึงเรื่องว่าปลดล็อกได้ไหมแคนดิเดตนายกนะต้องบอกปลดล็อกไม่ได้แล้วนะครับเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าการปลดล็อกแคนดิเดตนายกนั้นอยู่ในมาตรา 272 ซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญที่สิ้นผลบังคับใช้ไปแล้วนะ 272 เนี่ยก็คือบทบัญญัติที่พูดถึงเรื่องของการให้สวชุดที่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ร่วมโหวตเลือกนายกกับสสแล้วก็พูดถึงเรื่องของการปลดล็อกแคนดิเดตนะซึ่งอันนั้นเนี่ยสิ้นผลไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยปลดล็อกแคนดิเดตไม่ได้
อา
นะครับ
อืม
เรื่องเหล่านี้ควรจะต้องเอาออกไปจากรัฐธรรมนูญเลยนะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในครั้งหน้าครับ
อ๋อครับอย่างงั้นถ้าเกิดเราย้อนกลับมาในเรื่องของการตรวจสอบเอาแบบเฉพาะหน้าตอนนี้ก่อนเลยเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเสียงให้ซื้อเสียงโหวต10โล10โลกันว่าเนี่ย
ค่ะ
ด้วยกติกาที่มันมีอยู่ณตอนนี้ประชาชนอยากรู้ฮะอยากให้อาจารย์อธิบายให้ฟังให้ชัดๆเลยว่ามันจะต้องตรวจสอบยังไงมันมีขั้นตอนการเอาผิดยังไงได้บ้างครับอาจารย์
ครับผมคิดว่าคนซึ่งได้รับการติดต่อเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่ามี10โลอะไรจริงๆเนี่ย
ครับ
ควรจะต้องออกมาพูดให้ชัดเลยนะครับว่าเขามีหลักฐานอย่างไรนะแล้วก็ใครเป็นคนติดต่อมาอะไรยังไงเพื่อจะได้สาวไปถึงตัวผู้บงการนะครับถ้ามีจริงเพราะไม่งั้นในทุกครั้งเวลาจะโหวตเราจะได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วก็สุดท้ายก็เงียบหายไปไม่เคยเอาผิดอะไรใครได้แล้วก็ท้ายสุดก็เกิดคำถามว่ามันมีจริงไหม
อืม ค่ะ
อืม
นะหรือว่าสุดท้ายเป็นเพียงแค่การสร้างกระแสข่าวขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่จริงเนี่ยก็ต้องทำให้ชัดเจนครับว่ามันสาวไปถึงใครอะไรยังไงซึ่งเป็นความผิดหลายอย่างเลยครับ ถ้าบุคคลนั้นเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับอาจจะผิดจริยธรรมทางการเมืองด้วยนะหรือว่ามีการผิดในเรื่องของกฎหมายอาญานะครับต่างๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญว่าผู้ที่กล่าวอ้างเนี่ยก็ควรจะต้องทำให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่เหมือนการมาทิ้งระเบิดเอาไว้แล้วก็
อืม
อืม
สุดท้ายก็เงียบหายไปอย่างเงี้ยนะครับ
อื
อืมค่ะคือต้องสร้างความจริงให้กระจ่างใช่ไหมคะอาจารย์
ม
ถูกต้องครับคือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยต้องเอาผิดอย่างจริงจัง
อืม
นะและตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติภูมิของรัฐสภาด้วย
อืม
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยต้องไม่ให้เกิดแบบนี้แล้วถ้าใครทำเนี่ยต้องเอาผิดจริงจังแล้วก็จะต้อง เรียกว่าดำเนินการขั้นเด็ดขาดทั้งทางการเมืองทั้งทางกฎหมายนะครับ
ค่ะ
อาจารย์แล้วในทางกลับกันน่ะคือที่เราผ่านมาเราก็เห็นมันก็เงียบไปเราก็ไม่เห็นว่าจะเอาใครผิดมาได้เนี่ย แล้วผู้ที่
ครับ
พูดถึงเรื่องนี้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่มีจริงแล้วมันมีการตรวจสอบขึ้นมากันจริงๆแล้วมันไม่มีจริงเนี่ยแล้วเราจะเอาผิดกับผู้ที่
ครับ
ปล่อยเรื่องนี้ออกมาไหมฮะ
ก็มีความผิดได้เหมือนกันครับทั้งในแง่จริยธรรมทางการเมืองถ้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับแล้วก็ในแง่ของการที่เป็นการปล่อย
ครับ
กระแสข่าวที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับซึ่งผิดกฎหมายอาญาหลายๆอย่างนะถ้าไปพาดพิงบุคคลหรือทำให้คนเข้าใจว่ามาจากไหนอะไรก็
อืม
เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้ด้วยนะครับแล้วก็ความผิดฐานอื่นๆอีกมากมายครับแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถึงบอกว่า
ค่ะ
อืม
ต้องทำให้เกิดความจริงจังนะครับถ้ามันมีอยู่จริงก็เอาผิดนะครับให้ชัดเจนเต็มที่นะถ้าไม่มีอยู่จริงคนที่สร้างกระแสข่าวก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
อา
อืมค่ะอาจารย์แต่ทีนี้เนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยที่เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าปีงบปี69เนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ว่าก็เชื่อว่า น่าจะผ่านนะคะร่างนี้เนี่ยแต่ว่าปัญหาเสียงปริ่มน้ำเนี่ยมันยังคงอยู่ทีนี้เนี่ยเราต้องไปลุ้นเรื่องของการพิจารณากฎหมายสำคัญอื่นๆในอนาคตที่มันอาจจะมีผลกระทบอาจารย์มองเรื่องของเสียงปริ่มน้ำเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลณปัจจุบันยังไงเนี่ย
เรื่องเสียงปริ่มน้ำยังคงเป็นปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับรัฐบาลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเสียงรัฐบาลก็เกินกว่ากึ่งหนึ่งมาไม่มากนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าจะเดินหน้าต่อภายใต้ภาวะแบบนี้นะครับเราจะไปหวังพึ่งพิงเฉพาะ เรื่องของบรรดางูเห่าแจกกล้วยฝากเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่ยั่งยืนแน่นอนนะสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าบรรดาสสนะครับที่อยู่ในพรรคร่วมเนี่ยก็ต้องมีระเบียบวินัยในการที่จะเข้าร่วมประชุมนะครับ
อืม อืม
อือฮึ
อืม
หรือใครที่สวมหมวก2ใบนะครับคือเป็นรัฐมนตรีด้วย นะเป็นทั้งสสด้วยนะครับ ก็ควรจะต้องพิจารณาในการที่จะเลือกหมวกใบใดใบหนึ่งนะเพื่อไม่กระทบกับ เรื่องของการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นสสเขตนะครับก็จะบอกว่าเดี๋ยวต้องเลือกตั้งใหม่จะสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับอันนั้นก็หมายว่าท่านก็ต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะทำงานในหมวกทั้งสองใบนะครับหรือทำงานทั้งสองขานี้ให้ได้ดีส่วนท่านใดที่เป็นสสบัญชีรายชื่ออันนี้ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรครับเพราะว่า
ครับ
สุดท้ายเขาสามารถเลื่อนบัญชีรายชื่อของพรรคนั้นๆขึ้นมานะตัวพรรคเองก็ไม่เสียที่นั่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ เป็นบรรดาสสที่ต้องมีความตระหนักและรับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้ด้วยเพื่อทำให้การเดินหน้านะครับของสภานั้นมันไปได้นะครับ
อืม
ครับ
อืมค่ะเอ๊ะอาจารย์พูดถึงเรื่องของประเด็นนี้เนี่ยดีเพราะว่าเมื่อตอนต้นรายการมีการคุยกับพี่บอลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการคุมสสอาจจะต้องใช้ไม้แข็งอาจจะแบบว่าถึงขนาดจะต้องประจานชื่อไหมสสที่ขาดประชุมแล้วก็ไม่มีวินัยหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนตัวผู้สมัครในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการประชุมสภาอะไรแบบนี้แล้วก็ขาดการประชุมบ่อยๆเนี่ยค่ะ
อืม
ครับจริงๆสภาเนี่ยเขาก็เปิดเผยรายชื่อนะครับของผู้ที่ร่วมประชุมผู้ที่ขาดประชุมต่างๆอยู่แล้ว
ค่ะ
นะและในขณะเดียวกันเนี่ยในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีด้วยนะครับขาดประชุมเกินกว่ากี่วัน
อืม
นะก็จะต้องพ้นสมาชิกภาพ
โอ้ค่ะ
นะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นอย่างเช่นกรณีสวในชุดที่แล้วนะสวในชุด250เนี่ย
ค่ะ
หลายท่าน อยู่ 4-5 ปีมาประชุมอยู่6ครั้งอย่างเงี้ยนะครับเราก็เคยเห็นมาแล้ว
อืม
อืม
นะแถมอันนั้นเป็นสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งด้วยนะมาจากการแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร
ค่ะ อืม
ครับ
ครับก็ปรากฏว่าใช้วิธีการว่าลาประชุม นะลาประชุมตลอด 4-5 ปีเลยนะ
อื
อืม
ม
ก็เคยเห็นมาแล้วหลายท่านก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย กลไกมาตรการในการตรวจสอบจากสังคมผมว่าสำคัญในการที่ต้องเอามาเปิดเผยชื่อ
อืม ค่ะ
นะครับให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับอันที่จริงถามว่าเคยเปิดเผยมันก็มีการเปิดเผยนะครับโดยสื่อมวลชนไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ
อ่า ครับ
แต่พอเปิดเผยแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไร
อ๋อ
นะครับ
<laughs>
<chuckles>
ก็เป็นแค่การรับรู้รับทราบกันก็อาจจะเป็น ข่าวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอะไรกันเท่านั้นแต่ว่าท้ายสุดก็เงียบไปนะครับ
โอ้โหอาจารย์สะท้อนหมดเลยอ่ะไม่ว่ากติกามันจะมายังไงนะสุดท้ายแล้ว
<chuckles>
ครับ
มันอยู่ที่จิตสำนึกจริงๆของผู้ทำหน้าที่เลยนะฮะ
ถูกต้องฮะใช่เลยครับนะแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าก็พยายามจะ
เออ
ใช้ช่องว่างทางกฎหมายนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างสวชุดที่แล้วให้ฟังบางท่าน
อืม ค่ะ
ครับ
ได้ใช้วิธีลา
อืม
อืม
นะลาตลอดกาลนะลาตลอดกาลนะมาประชุมอยู่5 ครั้ง6 ครั้งอะไรเงี้ย
ค่ะตลอดกาล
ครับครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเรา
ค่ะ
ครับ
คุยกันต่อนะฮะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะวันนี้
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ